นั่นแหละก็คืออ่าปกติอาชูเอชะเรารู้จักกันอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็คือนั่นใช่ป่ะก็จะเป็นจัมใช่ไหมถ้าเป็นฝั่งการ์ตูนผู้ชาย
อาชะ อาจำจำนะ
อ่าฮะมีจัมมีอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งการ์ตูนผู้หญิงเขาก็มีก็เป็นบริษัทเดียวกันนะคือชูเอชะ
อืมอืมอืม
อ่ามันก็จะเป็นหัวว่าอ่า Ribbon ที่เก่าแก่เป็นการ์ตูนผู้หญิงที่เก่าแก่ที่สุดของชูเอชะ
อืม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 
เออนั่นแหละและอย่างที่เห็นในบูธเจ็ดสิบปี
อ่า
อืมแล้วก็หน้าตอนหน้าหน้าตาของบูธก็จะเป็นอ่าตัวคัตเอาท์ที่แปะออกมาหลายคนใครไม่อ่านหนังสือการ์ตูนผู้หญิงก็อาจจะไม่คุ้นใครอ่านก็อาจจะไม่คุ้นเหมือนกันเพราะในนี้ก็มีตัวละครที่ค่อนข้างจะมีอายุโดยเฉพาะซ้ายบนใคร
อืม
รู้จักก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับว่าไม่หนุ่มแน่ๆอ่าอ่าซึ่งแน่นอนเราก็จะเรียกการ์ตูนกลุ่มนี้ว่าการ์ตูนตาหวานถ้าเกิดเรียกตามคนมีอายุจะเรียกการ์ตูนกลุ่มนี้ว่าการ์ตูนตาหวาน
ฮ่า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  อืมใช่
อืมเออแต่จริงๆมันคือการ์ตูนผู้หญิงนั่นแหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็ประเทศไทยเราแปลกมากเราเรียกการ์ตูนตาหวานใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่การ์ตูนผู้หญิงทุกเรื่องที่เป็นการ์ตูนตาหวานเราแบ่งที่ตัว เราแบ่งที่ตากันจริงๆนะมาจริงจัง
อืม
ต่อให้เป็นการ์ตูนผู้หญิงแต่ว่าการ์ตูนตาไม่หวานเราก็ไม่เรียกมันว่าการ์ตูนตาหวานนะ
นั่นสินะ นั่นสินะ เออ
อ่าโดยรวมอ่าอันนี้เราก็จะเรียกเหมารวมกันหมด
ครับ
อ่าซึ่งแน่นอนการ์ตูน จริงๆหัวการ์ตูนผู้หญิงของชูเอชะไม่ได้มีแค่อ่าหนึ่งปก อ่ามันจะมี Ribbon ใช่ป่ะที่ครบรอบเจ็ดสิบปี จะมีมาการเล็ตเรเซสึมาการเล็ตคุกกี้โคโคฮานะอะไรพวกนี้ ไอ้พวกคุกกี้โคโคฮานะมันเป็นหัวใหม่เราไม่เราไม่พูดถึงมันถ้าเกิดชูเอชะตัวแรกก็จะเห็นแค่ Ribbon กับมาการเล็ต
ครับ
อ่าถ้าเกิดมีอีกแต่ว่านอกจากชูเอชะแล้วมันก็จะมีหัวอื่นของค่ายอื่นที่เป็นคู่แข่งด้วยอย่างเช่นอ่าหัวก็คือนากาโยชินากาโยชิที่ดังๆก็จะมีเซเลอร์มูน
ฮ่าฮ่า อืม
อ่าปริศนาปลาทอง
อืม
อ่าอะไรพวกนี้ก็เป็นอันนั้นคือหัวของมาการเล็ตไป เอ้ยไม่ใช่นั่นคือหัวของนากาโยชิไปอ่าไปอยู่ไม่ไม่แน่ใจว่านับเป็นการ์ตูนตาหวานไหมนะก็นับอยู่เหมือนกันนะ
อืม อืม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 
เออถ้าเป็นฮาคุเซนชะก็จะเป็นหัวฮานาโตยูเมะที่ดังที่สุดของเขา
โอ้
เออแต่ฮาคุเซนชะผมไม่แน่ใจว่าฮานาโตยูเมะนี่มันดังๆแบบที่เป็นอนิเมะเลยผมไม่แน่ใจว่าเป็นหัวไหนบ้างนะ แต่ฮาตาโตยูเมะนี่เขาจะดังเรื่องเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยคุณหนูแบบผู้ดีนั่งอ่าน
อืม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 
เวลามีตัวละครที่จะออกเป็นชอบเพศเดียวกันก็จะมีจดหมายต่อว่า <laughs> ไปถึงบริษัทว่าอยากให้มีตัวละครพวกนี้เลยนะอะไรก็คุณหนูระดับนั้น
ฮ่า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 ครับ
อืมนั่นแหละก็จะรวมก็อ่าถึงจะเราจะพูดถึงการ์ตูนตาหวานแต่เราก็ไม่ได้เหมารวมว่า
อืม
Ribbon ทั้งหมดจริงๆการ์ตูนผู้หญิงของฝั่งญี่ปุ่นก็เหมือนฝั่งการ์ตูนผู้ชายที่มีอ่าโชเนนจัมป์ใช่ป่ะชูเอชะถ้าเป็นโคดันชะก็จะเป็นโชเนนแมกกาซีน
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม
เอออะไรอย่างนี้ถ้าเกิดในเอถ้าเป็น ฮาคุเซนชะก็จะมีหัวเบอร์เซิร์กไม่ไม่เรียกว่าไม่แน่ใจว่าหัวแอนิมอลเออ
อืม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 
เป็นนิตยสารแอนิมอลการ์ตูนผู้หญิงก็มีเหมือนกันก็จะแบ่งเป็นนิตยสาร แต่ละเรื่องเหมือนกัน
อืม อืม
อ่ะ
อืม
แล้วก็ในเมื่อเห็นเจ็ดสิบปี Ribbon ก็เลยอ่าไหนๆก็พูดมีอยู่ในนั้นแล้วอย่างที่เมื่อกี้นี่เห็นที่หน้าปกไปย้อนไปภาพแรกของมาจินจังหน่อยที่เป็นเจ็ดสิบปี Ribbon อ่าภาพภาพแรกของเออนั่นแหละดูว่าคัตเอาท์เขาโชว์อะไรบ้าง ในเนี้ยเออที่ผมไม่ได้ที่ผมรู้จักมีแค่เรื่องเดียวไอ้ขวาไอ้ขวาล่างน่าจะเป็นนั่นมั้ง Animal Yokocho ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เออนั่นแหละอ่ะเอาตัวกลางขวาถ้าเกิดคนที่
อืม
อ่าคนที่อ่านการ์ตูนหรือดูการ์ตูนมาเยอะๆหน่อยแต่ตามการ์ตูนผู้หญิงอาจจะจำลายเส้นได้ไอยาซาวะ คนวาดนานะพาราไดคิด อ่าใช่ป่ะแต่ไอ้นี่น่าจะเป็นโกคินโจโมโนกาตาริก็คือในถ้าภาษาอังกฤษก็ Neighborhood Story เรื่องเก่ากว่านานะเขาอีก
โห
เออเอ้มาจินจังน่าจะคุ้นขวาบนมั้ง
เอ
โจเกาอ่ะ
เอ
โจเกาอ่ะเกาอ่ะ
เอ๊ะเหรอ
แก้วอ่ะเออแก้ว
อ๋อ
เออเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นภาคหลังที่เป็นภาคโตแล้ว
อ๋ออ๋อ อืม
เออแต่ตอนนั้นตอนมาจินจังยังเด็กๆอยู่น่าจะดังมากมาจินจังน่าจะรู้จัก
เหมือนเคยเห็นด้วยแต่ว่าไม่ไม่ได้ตามอ่านแล้วกันแต่ว่ามันมันคุ้นอ่ะมันแบบเห็นตัวละครก็คุ้นอยู่อืม
เออ อ่านั่นแหละซ้ายบนโอ้โหคลาสสิกมากไม่รู้ในนี้ใครทันบ้างรันเซ่ที่รักไม่รู้มาจินจังเคยได้ยินชื่อนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่
โตคิดไม่คิดผู้ไหนไม่ใช่ป่ะเออบางคนเรียกกระสุนน้อยอาทิตย์รัก
โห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 
อ๋อคุณฮานาในโกตามอิจิคินชาโอ้โหอันนี้ค่ายมีผู้ใหญ่จัด
อืม
อ่าซ้ายล่างแหมเขาก็ดังรุ่นมาจินจังนะคามิกาเสะไคโซแจนโจรสาวเจ้าวายุ
เออเหมือนเคยได้ยินชื่อแต่ว่าน่าจะไม่ได้อ่านอืม
เออเออ อ่านั่นแหละตามหาฟูมูดนะหัวนี้นะหัว Ribbon เหมือนกันนะ
ฮอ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 
อ่าขวาล่างคือฮิเมจังโน Ribbon ฮิเมจังโบแดงแดงนิดช่องเก้าตอนเย็นแต่จำวันไหนจำไม่ได้
ฮอ
เออ ขวาบนน่าจะมาขวาบนกลางน่าจะมามาเลดบอย
อืม
เออไอไอขวาไอขวาบนสุดน่าจะเอ่อเอ่ออุลตร้ามานิแอค ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ
โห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 
อ่าแต่พวกนี้มันเป็นลายเส้นต้นฉบับหมดเลย
อืมอืมอืม
นี่อะไรคุณมิอุระบอกที่อุ้มเด็กสาวใช่เรื่องที่เคยฉายในทูสปาร์คหรือเปล่าอุ้มเด็กสาวอ๋อจำได้แล้ว ขวาล่างไอคิเตรุเซเบบี้เว้ยรักเธอนะเบบี้กูจำได้ละของบงกฎ
เออ
<laughs> ขอบคุณคุณมิอุระมากครับผมเอ้ยผมก็จำเอ๊ะมันเรื่องอะไรนะเอออะไรคือลายเส้นต้นฉบับกับลายเส้นอนิเมะมันต่างกันเยอะ
อืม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 
ผมก็เลยจำไม่ได้พอคุณมิโอระพูดปุ๊บอ๋อโอเคจำได้ละอืม
อืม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 
อ่าก็คือ Ribbon สรุปเจ็ดสิบปีมีอะไรดังบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักลายเส้นอนิเมะแล้วก็เล่าเรื่องย่อๆให้ฟัง ประมาณว่าเอ้ยพล็อตอนิเมะเอ้ยพล็อตการ์ตูนเมื่อก่อนมันเป็นยังไง
ครับ
อ่า เราจะเราจะข้ามไป Ribbon สามไปเลยก็ไปอนิเมะเลยก็ได้อ่าฮะ
อ่ะมาครับ
โอเค เรื่องนี้สองเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นคลาสสิกของอ่า
โอ้โหอะ ฮิมิสึโนะอาโกะจัง
<laughs> โอ้มาจินจังยังรู้จักนะซ้ายอะทันไหม
ซ้ายเคยเห็นรูปแต่ผมไม่นึกชื่อเรื่องไม่ออกแล้ว
อาโฮโชโจซารี่
อ่ะแม่น้อยแม่มดน้อยซาลี่รู้จักรู้จักรู้จัก
อ่า
เรียกว่าเรื่องนี้เขาหลายคนเขาเรียกกันว่าแบบเป็นเป็นแบบจุดเริ่มต้นของธีมมาโฮโชโจเลยก็ว่าได้นะอืม
นั่นแหละ อาโฮโชโจ อื มใช่ก็คืออันนี้ก็เป็นเรื่องสร้างชื่อให้กับ
อืม
Ribbon
โอ
สมัยปีหก้ศูนย์เจ็ดศูนย์ด้วยแล้วก็รีเมค้
โอ
พร้อมกันด้วยนะ
โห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 
เออแต่ว่าอาโกจังรีเมคเยอะกว่าหนึ่งรอบหมายถึงว่าไอ้ซารี่อ่ะรีเมคสองรอบรีเมคมารอบหนึ่งคือทำหนึ่งรอบแล้วรีเมคไปรอบหนึ่งทำใหม่รอบหนึ่งอาโกจังมีสามเวอร์ชัน
เฮ้ โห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 
อืมนั่นแหละเออถ้าให้เล่าสั้นๆแล้วซารี่ก็จะเป็นแบบว่านะเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองเวทมนต์เว้ย
อืม
เออแต่ว่าเป็นไม่มีเพื่อนในรุ่นเดียวกันเลยฟังแล้วก็แปลกๆอยู่แต่ว่าจำได้ว่ามันก็ไม่มีจริงๆแล้วก็วันหนึ่งหลุดมาอย่างโลก
อ่า
อ่า อ่าแล้วไปช่วยเพื่อนเพื่อนในวัยเดียวกันเอาไว้แล้วก็คราวนี้ก็คือไม่กลับ
โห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 
ก็มาเรียนประถมปะประถมปลายอยู่ที่โลกเลยแล้วก็ต้องพยายามปิดด้วยว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงแห่งโลกเวทมนต์
โห
อ๋อก็ซึ่งก็จะเจอสถานการณ์แก้ปัญหาด้วยเวทมนต์นั่นแหละส่วนอาโกจังนี่ก็นั่นอ่าเป็นเด็กสาวที่แกแดกชอบส่องกระจกแต่งหน้าอืม
อืม
อ่านั่นแหละแล้ววันหนึ่งมีกระจกอยู่อันหนึ่งเป็นกระจกแล้วแต่เวอร์ชั่นถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่น มันจะมีกระจกที่ได้มาจากพ่อ
ฮะ
อ่ากระจกที่ส่งจากพ่อมาจากอินเดียอะไรก็แล้วแต่เวอร์ชั่นแล้วก็ไปทำแตกเสียใจมากก็ทำเลยนะเหมือนขุดหลุมให้กระจกอันนั้น แบบเศร้าใจมากๆอ่ะแบบเป็นกระจกแต่สำคัญ
อืมอืม
เจ้าหญิงแห่งโลกกระจกเห็นว่าโอ้อาโกะรู้สึกเลยนะมีความเศร้ากับกระจกมากๆก็เลยรู้สึกดี
อืม
เลยส่งกระจกให้อาโกะจังอันหนึ่งที่จะทำให้อาโกะจังแปลงร่างเป็น เอ่อ ใครก็ได้ที่อาโกะจังอยากจะให้แปลงร่าง
ครับ
เออซึ่งแน่นอนอาโกจังก็จะใช้ตัวเองนี่แหละเป็นตัวที่แก้ปัญหาเป็นเนี่ยพล็อตการ์ตูนสมัยก่อนผมว่าอาโกจังล้ำระดับหนึ่งนะ
อืม อืมอืมอืม
อืมอันนี้ก็สองเรื่องคลาสสิกเป็นสร้างชื่อให้กับอ่า Ribbon เลยอันนี้ก็คือยุคหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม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 
เรื่องต่อมาน่าจะข้ามมายุคเก้าศูนย์เลยมั้ง
อันนี้เหรอฮะ
เอ่ออ๋อว่าอันนี้เริ่มอันนี้น่าจะแปดศูนย์อยู่นะอันนี้จากที่เราพูดไปแล้วก็คืออันนี้ก็คือโทคิเมกิทูไนรันเซ่ที่รัก อสูรน้อยกระซิบรักอะไรแล้วแต่เวอร์ชั่นที่ คุณอะไรนะบางคนก็คุณแม่อ่านบางคนก็คุณพี่สาวอ่าน
อืม
อันนี้พล็อตก็คลาสสิกเลยแต่นางเอกลูกนางเอกเป็นลูกสาวของเจ้าปีศาจ
โอเค
อ่าเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ลูกครึ่งมนุษย์หมาป่าแล้วก็เกิดรักกับมนุษย์คนหนึ่ง
อืมอืมอืมอม
แล้วพ่อแม่เขากีดกันว่าไม่ให้รักกับมนุษย์ต้อง รักษาเชื้อสายปีศาจไว้ก็ต้องเป็นรักข้ามสายพันธุ์
อ๋อ ฮ่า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 
เออเป็นไงคลาสสิกไหม <chuckles>
คลาสสิกดีนะสามสักสามสิบสี่สิบปีที่แล้วก็ใหม่ถือว่าใหม่แหละ
อืม เออ ใช่ <chuckles> เออก็จะมีนั่นแหละก็จะมีคนมารุมมาตุ้มรุมรักผู้ชายอีกคนหนึ่งก็เป็นปีศาจเหมือนกันอะไรประมาณนี้เรื่องน่ารักมาก
อืมอืมอืม
ไม่รู้จะจะหาซื้อได้อยู่ไหมนะไม่แน่ใจเหมือนกัน เออแต่ว่าน้องสาวผมชอบมากเลยนะตอนนั้นนะ
อืม
อ๋อพี่สาวก็ชอบอ้าวผมอ่านการ์ตูนเยอะเพราะว่าผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านแล้วก็รอบล้อมไปด้วยญาติๆผู้หญิงผมเลยอ่านการ์ตูนผู้หญิงเยอะ
อืม อืม อืม
<chuckles> เลยได้อ่านไม่มีอะไรหรอกโอเคอ่ะอันนี้ก็คือยุคแปดศูนย์
ครับ อืม
อืมอ่ะไปต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปก็แน่นอนมาสคอตของ Ribbon จนถึงปัจจุบันนี้ถ้าเกิดใครไปดูเอ่อ YouTube ของชูเอชะ Ribbon เรื่องนี้เป็นตัวแทนเจ็ดสิบปีของ Ribbon
เออ
อิมารุโกะจัง
เออ
นี่
จีบีมารุโกะจริงๆอ่ะผมรู้จักแต่เป็นอนิเมะนะ
เออใช่เป็นอนิเมะจริงๆเป็นหนังสือการ์ตูนเป็น comic essay ด้วยซ้ำอยู่ที่เอ่อ Ribbon นั่นแหละ
พิจาราพิจารา
เรื่องนี้ <chuckles> เรื่องนี้หลายคนตั้งใจผิดว่าเป็นการ์ตูนผู้ชายเพราะว่าช่องสามชอบเอามาจับคู่กับชินจัง
อ่าก็จริง
อืม
แล้วผมว่าด้วยด้วยความภาคไทยด้วยอะไรเงี้ยมันมันทำให้มันแบบอะไรนะมันก็ไม่เชิงจะเป็น
อ่า อืม แล้วมันไม่ใช่แบบผู้จ๋ามันไม่ใช่ตาหวานแบบที่หวานหวานแบบที่เรื่องเก่าๆที่เราพูดมา
เออใช่มันเป็น family แบบแบบแบบกลางๆอ่ะเอออย่างนั้นละกัน
ใช่
นะ
เรื่องนี้เล่าเรื่องย่อยากมาก <chuckles> เนาะจริงๆจิบิมารุโกะจังเป็นเอ่อ comic เอ่อคล้ายๆว่าเป็นเรื่องราวที่ผู้เขียนเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงของตอนเด็กๆของคนเขียน
โอ
เอ้อก็นั่นแหละก็จะเป็นเรื่องราวมุมมองต่างๆของน้องจิบิมารุโกะทางโครงกลางแหละที่เป็นความคิดที่แปลกๆชอบปล่อยคำพูดที่ช็อต feel ชาวบ้าน ด้วยมุมมองแปลกๆนั้นแล้วก็ไปเจอคนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ๋อน่ารักนะ
มันก็เป็นเรื่องที่เออนั่นแหละเป็นเรื่องเด็กๆแต่ว่ามันจะมีความ ความไม่เด็กของมันอยู่มัน contrast อ่ะ <chuckles>
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เออมันก็เลยเป็นความคือคล้ายๆชินจังอะชินจังมันจะแก่นเกินวัยใช่ป่ะไอ้นี่มันก็จะแบบบางทีปล่อยคำพูดช็อต
อืม
feel คนดูก็บอกเอ้ยแนวคิดนี้แม่งเจ๋งว่ะอะไรประมาณนั้น
อืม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 
อ่าอันนี้ก็คือแต่ว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าดังที่สุดของ Ribbon ตั้งแต่ก่อตั้ง Ribbon มาก็ได้ก็ถือว่าเป็น เรื่องของตัวแทนเจ็ดสิบปีของ Ribbon เขาเลือกมารุโกะจังเป็นมาสคอตตัวแทน
อืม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 
อ่าก็เก้าสิบนะครับผมไปเรื่องต่อไปกันดีกว่า
อ่ะอันนี้ครับ ขึ้นละ
อ่าเรื่องต่อไปนี่อันนี้ช่องเก้าตอนเย็นฮิเมจังโน Ribbon ฮิเมจังโบแดงแรงฤทธิ์ อ่าอันนี้น่าจะเป็นแนวต่อสู้หน่อยๆนะถ้าเข้าใจไม่ผิดเออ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 เหมือนแต่ผมจำเรื่องไม่ได้มันเก่ามากแล้วอะ
เฮ้ยเหรอ เหรอ
<chuckles> แต่ฉายช่องเก้านะ เดี๋ยวก็ดูภาพอีกแต่ภาพมันสวยอยู่นะ
เออ ถ้าถ้าช่องถ้าถ้าช่องเก้ามันน่าจะแบบมันน่าจะมีแบบ
เย็นจันทร์ถึงศุกร์มันไม่ได้ฉายเสาร์อาทิตย์
แอดเวนเจอร์นิดๆอืมอืม
อื มใช่ใช่มันจะมีบูบูหน่อยๆน่ารักนิดๆเออแต่จะสู้อะไรจำไม่ได้แล้วอันนี้ก็มาให้ดูกันว่าเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะนะเรื่องนี้ผมไม่ได้ดูด้วยแหละยอมรับอ่านก็ไม่ได้อ่าน <laughs> เอามาให้ดูกันว่ามีเดี๋ยวมันจะหลุดไป
อืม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  อ่าครับ อืม อืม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 
เรื่องต่อไปเราเคยพูดแล้วตอนสมัยเนี่ยนะอนิเมะสามสิบปีที่แล้ว โอ้ต้องพูดตามดังมากมามาเดทบอย
โอ้โห
หนุ่มหนุ่มรัก
เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยแบบว่าถ้าตอน
เออ
เรียนนะมัธยมหรืออะไรขึ้นไปเนี่ยรุ่นพวกรุ่นพี่อาจจะพูดถึงเยอะ
เออ เออ
หรือในตอนมหาลัยเนี่ยพวกแบบรุ่นพี่ที่แบบเดี๋ยวนี้ก็เป็นนักวาดดังๆหลายๆคนนะอะไรเงี้ยเขาพูดถึงกันเยอะเว้ยแต่ผมไม่ได้ตามอืม
อืม ก็เป็น อ่าเท่าที่เราดูมาเนี่ยเราสมมติ Ribbon ที่ทำเป็นอนิเมะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเวทมนต์เรื่องแฟนตาซีอะไรสักเยอะใช่ปะเรื่องนี้น่าเป็นเรื่องแรกๆที่มันเป็น love rom-com จริง
อืม
ๆออกไปทาง love ด้วยซ้ำไม่ค่อยออกไปทาง comedy
ฮ่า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 
อ่าอ่าเรื่องโอ้ยมันนั่นมันโอ้โหหวานมันฉันคือเธอมากเรื่องนี้ก็เป็นสวปคู่กันฟังแล้วดูแย่มากนะ <laughs> เป็นชายหญิงสองคู่ที่เป็นพ่อแม่กันเอออยู่เลยนะเหมือนกับจริงๆมีมีลูกอยู่แล้วเป็นสองครอบครัว
อ๋อ
แล้วก็วันหนึ่งไปเที่ยวแล้วเจอกันปรากฏว่า spark ยังไงไม่รู้กลายเป็นว่าฝั่ง ผู้ อะไรนะพ่อกับแม่ไปสลับคู่กันแล้วอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็มีลูกติดมาอยู่คู่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้โหยุคนี้
เออนั่นแหละ
โอ้ถ้ายุคนี้อือหือ
สไปซี่
มันเออมันมันจะสไปซี่มากเออ
เออแล้วคู่ขวาคู่คู่ขวาก็คือเนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์ของพ่อใหม่แม่ใหม่ไม่รู้ดิแม่งยุ่งยากมากเลยมันสลับคู่กันไอ้คนซ้ายก็เป็นโอซานาจิมิแบบว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก
เออเออ โอเคโอเค ฮ่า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 
อ่า อะไรอย่างนี้เออก็เป็นโอ้ยรักคลาสสิกเลยอ่ะเป็นเรื่องสมัยโชโจมังกะแบบ ยุคต้นๆเลย modern มา modern คลาสสิกเออประมาณนั้น
อืม อืม
นี่คือมามาเลดบอย
ครับ
อ่าครับผมอ่าเรื่องต่อไปเป็นอ่าอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วสามสิบปีที่แล้วเหมือนกันอาคาสุกินชาชา ชาชาหนุ่มน้อยหมวกแดงแต่ไม่ใช่หมวกหมวกแดง <laughs> ทำไม
เรื่อง เอ้ยแต่เรื่องเรื่องเนี้ยเคยเด็กๆเหมือนเคยดูที่ไหนสักแห่งวะ
อืม เออแต่ผมดูการ์ตูนเน็ตเวิร์กนะแต่หลายตอนนั้นที่ผมทำเรื่องการ์ตูนสามสิบปีเขาบอกว่าเป็นช่องเก้า
อ่าคือมีความคุ้นว่าเคยดูเว้ยอืม
เออ
ความคุ้นตัวละครคุ้นอะไรเงี้ยอืม
อืม อ่านั่นแหละเป็นถ้าใครว่าเป็นเจ้าชายแห่งคุณอาจารย์เซราวีเป็นเจ้าชายแห่งเวทมนต์มาสอนเวทมนต์ให้ชาชาอ่านางเอกของเรา เออแต่ก็น่าจรว่าโดนราวีมาด้วยว่าเออเป็นเนื่องจากเซราวีเขาเป็นขึ้นชื่อว่าเป็น title ว่าพ่อมดที่เก่งที่สุด
อ่ะฮะ
มีแม่มดที่ไม่ยอมว่าฉันต่างหากที่เก่งที่สุดเลยตามมาราวีพร้อมกับลูกศิษย์เออก็เป็นเรื่องราวอลวงอลเวงอยู่ในโรงเรียนเวทมนต์
อืม อืม นะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นทาง comedy หลักๆแล้วเออมีต่อสู้บ้างเขาจะมีพวกศัตรูมาจากมาลุกลาน พวกชาชาอยู่บ่อยก็มีสู้กันแบบตลกตลกอ่ะไม่ซีเรียสมาก
อืม
เป็น comedy แต่สีสันได้สวยมากนะโอ้ยแล้วเพลงเปิด SMAP นะคุณ
ฮะ
มาจินจังหายมาจินจังหาย
ไม่ไม่ไม่ตัวตัวละครผมไอ้กล้องมันมีปัญหาเดี๋ยวผมก็จะเปิดรีใหม่ด้วยไม่ต่อต่อเลยครับต่อเลยครับไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ อ่าเพลงเปิดสแมปนะคุณชาชา
อืม เฮ้
เออลองไปเปิดหาเปิดดูอ่าเรื่องนี้ลิลิกะ เอส โอ เอส ผมไม่แน่ใจว่าฉายไทยหรือเปล่าแต่เรื่องนี้บูล้างผลาญ
โห
อ่าอันนี้คือลิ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 กะไปหลงรักหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาปรากฏว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยเออเป็นอ่าผู้มาจากแดนไกลซึ่งตามหาเออก็ซึ่งตามหาผู้เป็นเจ้าของหมวกเอ่อพยาบาลอันหนึ่งเพื่อใส่แล้วก็จะกลายเป็นนักรบและพยาบาลลิลิกะ เอส โอ เอส ต่อสู้กับจอมมารที่ลุกดานดาวพระเอกทำให้พระเอกต้องหนีมายังโลกแล้วก็แน่นอนว่าจอมมารก็จะมายึดโลก นางเอกก็ต้องต่อสู้กับจอมมารเพื่อไม่ให้จอมมารยึดโลกได้เป็นส่วนผสมหลายเรื่องมากแต่เรื่องนี้บูล้างผลาญมาก
โห อืม
อืม เป็นเรื่องแรกๆที่มาแนวโทนบูบูบูจริงๆนะนี่บูกว่าฮิเมะจังอีก
เนาะ เฮ
โอ้แดงแรงเด็ดดูภาพอีกจริงจังไหมล่ะ
้ เท่ว่ะคือมัน
อืม
เออมันเท่มันเท่เท่ดูเท่เลยแหละถ้าเทียบกับลายเส้นสมัยก่อนเลยนะอืม
อ่ามีดีอันนี้น่าจะเป็น remaster Blu-ray มั้งดังขนาดนั้นนะ
เนาะ
อ่าเรื่องต่อมาภาษาญี่ปุ่นชื่อโคโดโมโนโอโมจะแล้วก็ชื่อไทยก็โคโดโมโนโอโมจะเหมือนกันของบงกฎแม่งไม่เปลี่ยนชื่อไม่รู้ญี่ปุ่นไม่ยอมให้เปลี่ยนชื่อแน่เลยเรื่องนี้แก่แดดมากเป็นเด็กสิบเอ็ดขวบรักกัน
เฮ้ย
แก่แดดสุดๆ
เอ๊ะคุ้นคุ้นวะทำไมคุ้นคุ้นวะ
อืม ดังดังดังเรื่องนี้ดัง
เออ
ก็นั่นไงที่เพลงเปิดอุลตร้ารีแลกไงที่ที่เต้นอ่ะว่าจะชื่อว่าอุลตร้ารีแลกคัวที่ปกติเห็นเป็นมีมอนิเมะอ่ะ
อ่าอ่าเรื่องคุ้นคุ้นละคุ้นคุ้นละ
อืมโอ้อันนี้ <laughs> ไอ้ที่มันเด่นก็คือเป็นเด็กสิบเอ็ดขวบรักกันนั่นแหละแต่จริงๆเป็นดาราเด็กทั้งคู่ผู้หญิงเป็นดาราแน่นอนว่ามันต้องเก็บตัวใช่ป่ะต้องเป็นเรียบร้อยน่ารัก
ฮ่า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 
ให้สมเป็นดาราแต่จริงเป็นคนที่อารมณ์ร้อนปะทุเออปะทุง่าย มาเจอกับอ่าดาราเด็กที่ต้องแสดงด้วยกันเป็นหนุ่มจอมเย็นชา
อืม
พูดอะไรไม่พูดด้วย เออหน้าหงุดหงิดอะไรเงี้ยตอนแรกก็ไม่ถูกกันแต่พอเรียนรู้ไปสักพักก็เกิด
อืม
spark
ฮ่าฮ่าฮ่า
วงเล็บเด็กสิบเอ็ดขวบ
เฮ้ยก็โอเควัยนั้น
แกเรื่องนี้เรื่องนี้เฮ้ยเรื่องนี้แก่แดดมากก็เรียกว่าตอนตอนที่ผมอ่านครั้งแรกรู้สึก conflict เพราะมันเด็กสิบเอ็ดขวบอะคุณแล้วมันรักกันแบบโอ้โหมึงผู้ใหญ่จังวะ
อืมนะ
อาจจะ conflict เล็กน้อยแต่มันดังมาเพราะอย่างนี้ความ contrast นี่แหละ
ฮ่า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 
และจริงๆเนื้อเรื่องแม่งมืด เออเขาเรียกว่า dark dark เกินเด็กมาก dark เกิน Ribbon ไปจุดหนึ่งเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะนางเอกก็มี conflict ส่วนตัวใช่แบบว่าเออจริงๆเป็นคนอารมณ์ร้ายต้องปิดตัวเองอะไรเงี้ยเออก็มีความกดดันหนึ่งพระเอกแม่งยิ่ง dark หนักก็ไปใหญ่เลยเป็นเด็กที่ถูกแม่ทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยทำให้สื่อความรู้สึกเออเป็นบกพร่องทางอารมณ์
อืม อืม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 
อืมก็เลยมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเกิด spark กัน
อ่าฮะ
แก่แดดตัด <laughs> เออแต่เออเขาตอนอ่านก็รู้สึกนั่น
อืมอืม
conflict อยู่บ้างแต่พออ่านไปเยอะๆมีฮานาโตยูเมะก็จะมีอะไรในแนวนี้เหมือนกัน
อ่าฮะฮะฮะ
<laughs> เหมือนแนวนี้เหมือนกันแหละใครสนใจ
ครับ
บงกฎมีก็ชื่อเดียวกันเลยไม่รู้ยังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่านะคือหน้าตาในอนิเมะไม่รู้ว่ามันปรับให้มันดูนั่นขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ยังว่าสิบเอ็ดขวบนะแต่เกิดในหนังสือการ์ตูนต้นฉบับมันเด็กเลยล่ะมันเป็นเด็กเลยล่ะ
เนาะ
อ่า เรื่องต่อไปแฟนซี่ลาล่าอันนี้ไม่แน่เคยฉาย ยู บี ซี ชัวร์ จำได้
อันนี้ไม่คุ้นอันนี้ไม่คุ้นเลยคือ คือไอตัวไอตัวประหลาดไอเหมือนเหมือนอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ผสมคิวเบผสมอะไรไม่รู้เนี่ย
อ่า มาโฮโนสเตจิเป็นไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์เหรอ
อ่าเป็นมาสคอตไดโนเสาร์เป็นนางเอกไปช่วยไว้เนื่องจากว่าถูกชะตานางเอกด้วยก็เลยให้ของสองให้ของหนึ่งสิ่งกับนางเอกก็จะเป็นสมุดสเก็ตภาพเวทมนต์ คือถ้าเกิดอะไรนะถ้าเกิดนางเอกเขียนรูปเสื้ออะไรลงไปใน ไอ้กระดาษเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสื้อออกมาจริงๆเว้ยให้นางเอกใส่นางเอกสามารถแปลงร่างเป็น ผู้ใหญ่ได้ด้วยก็จะเป็นอ่าไอดอล
อ๋อ
เอ่อเป็นไอดอลลึกลับแฟนซี่ลาล่า
อืม
อ่าเป็นแนวแบบอ่าคราวนี้มาเริ่มเป็นแนวไอดอลนะ
โอ้โหโอ้โห
อืมลายเส้นต้นฉบับคืออาเคมิทาเคดะคนวาดลายเส้นต้นฉบับของเอ่อลายเส้นคอนเซปต์อนิเมะของออเรนโรสนนตาดีเปรี้ยว
อืมอืมอืม
อืมถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดอันนี้ลายเส้นของตัวคอนเซปต์กับตัวอนิเมะอาจจะต่างกันเยอะหน่อยแล้วก็ตัวที่เป็นต้นฉบับด้วยไปคนละทางเลย
อืมอืมอืม ครับ
เออแต่เรื่องจากเรื่องเรื่องจากเรื่องนี้ลายเส้นมันผู้ใหญ่มากก็มีความเด่นโดดเด่นเฉพาะตัวของมันเพียงพอด้วย
อืมอืม
เออเออแล้วก็เรื่องต่อไปก็ตะกี้นี้เราเคยพูดกันแล้วมั้งการ์ตูนสามสิบปีเหมือนกันคาซิคาเซไทโตแจนนูโดนสาวเจ้าวายุ ไม่รู้ว่าเคยพูดถึงเนื้อเรื่องไปยังน่าจะยังไม่เคยพูดถึงเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องอันนี้มาเป็นแนวจอมโจรเลยเว้ยคือเอ่อ
อ๋อ
อ่านั่นแหละก็คือ แจนูเป็นอะไรนะคล้ายๆแจนอะชองดาร์กอะ
อืมอืม
เออมันเป็นเป็นผู้มาปราบปีศาจปีศาจถูกสิงนะ
อืม
จริงๆมาเก็บเอ่อเพื่อชำระล้างปีศาจที่อยู่ในรูปภาพคือความดีมันอยู่ในรูปภาพต่างๆเออแต่การที่จะไปถึงรูปภาพได้มันต้องเป็นโจรเว้ยรักเอ่อไปขโมยภาพก่อนแล้วจัดการชำระล้างภาพนั้นๆที่อยู่ในงานศิลป์
โอ้ อืมอืมอืม อืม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 
เออเออ เพื่อชำระล้างปีศาจให้หมดโลกไป
อืม
เห็นอย่างนี้จริงๆในต้นฉบับเซ็กซี่มากนางเอกเปลืองตัวเปลืองตัว
โอ้โหโหโห
ไม่รู้ว่า ผมไม่เคยดูอนิเมะแต่ผมไม่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนนางเอกเปลืองตัวใช่ไหม โอ้ยแต่อันนี้อันนี้เป็นคล้ายๆว่าไงนะนางเอกสวยพระเอกหล่อหล่อพระเอกก็พระเอกชิบหายเลย
อืม อืมอืม อืม
เออแต่เป็นเรื่องจริงๆความจริงผมควรจะใส่เอ่อฟูมูลไปด้วยเพราะจริงฟูมูลก็เป็นอนิเมะอยู่ในหัว Ribbon คนวาดเดียวกัน
อืม
แต่ว่าเออมันดูควรจะทำเรื่องกันอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของในเมื่อคัตเอาท์ของ Ribbon มันเป็นโจรสาวเจ้าอายุก็พูดถึงโจรสาวเจ้าอายุไปแล้วกัน
ครับอืม
อ่ะและเรื่องสุดท้ายแน่นอนมาจินจัง ตะกี้เราพูดไปแล้วโช Super Girl ถ้าชื่อญี่ปุ่นเอ้ยถ้าชื่อฝรั่งเป็น
แกล
Super Girl เออถ้าเกิดเป็นชื่อไทยก็แกวเลยเอ้ยชื่อญี่ปุ่นก็แกวไปเลย
แกลแกล อืมอืมอืม
อันนี้ออก comedy แล้วออกเป็น coming of age เล็กๆนางเอกโอโตบุกิรันเป็นแกวที่ดังที่สุดในชิบูย่า แต่ว่าเออนั่นแหละแต่ว่าในด้วยครอบครัวเธอเป็นตำรวจทั้งตระกูลเลยพ่อก็เป็นตำรวจพี่ชายก็เป็นตำรวจก็เลยจะมี
เชี่ย
conflict กับที่บ้าน
เฮ
หน่อยนึงระหว่าง้อ่าเรื่องความอะไรนะแต่ตัวเองที่เป็นแกวแล้วก็ที่บ้านเป็นตำรวจมันก็รู้สึกขัดขัดกัน
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่ว่าสายเลือดความรักความยุติธรรมพวกอยู่ในสายเลือดก็จะไปแก้ปัญหาต่างๆที่ในชิบูยะ
อืมอืมอืม
ด้วยอ่านี่ก็คือเนื้อเป็นเนื้อหา โดยภาพรวมโดยประมาณของการ์ตูนเด่นๆดังๆใน Ribbon ก็จะเห็นเลยว่ามีการเติบเออนะ การ์ตูนที่มันดัง มีเนื้อหาที่เปลี่ยนไปตลอด
อืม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 
ตามเนื้อหาตอนแรกก็จะเป็นพวกแฟนตาซีหน่อยๆใช่ป่ะเป็นสาวน้อยเวทมนต์กุ๊กกิ๊กน่ามีรักน่ารัก แล้วมาเป็น slice of life อย่างจีบิมารุโกะจังใช่ป่ะมีบู๊ดุเดือด
อืม
เออแล้วก็มาเป็นนั่นเป็นสมัยนิยมเป็นแกวเป็นเป็นโชว์แกวไปเลยเป็น love เป็น slice of life love comedy แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆอืมทั้งหมดก็อยู่แต่ไอ้พวกนี้ก็เรียกการ์ตูนตาหวานกันเลยนะแกวนี่แบบต้นฉบับตาหวานมาก
อืม เนอะ
ถ้ามาจริงจังจะไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้คือแบบว่าสไตล์เนี้ย art เนี้ย art อย่างเงี้ยแบบว่าเออมันเป็นแบบ
อืม
basic คือเราจะเห็นว่าเอ้ยการ์ตูนตาหวานต้องหน้าตาประมาณนี้อืม
อืม
แต่เจ็ดสิบปีแล้วเหรอวะเนี่ย
อ่านั่นแหละก็ เจ็ดสิบปีเออจนก็ตั้งแต่สมัยมีอนิเมะแรกๆเลยหนึ่งเก้าหกศูนย์นะปีนี้
โอ้โห
สองพันยี่สิบห้า หกสิบสี่สิบหกสิบห้าปี
พูดได้ว่าการ์ตูนตาหวานนี่เรียกว่าอยู่บุกเบิกวงการนี้ตั้งแต่ยุคตั้งแต่ยุคบุกเบิกเลยนะเนี่ย
อืม เออตั้งแต่นั้นตั้งแต่ยังไม่มีก่อนมงกฎเกิดอีกบางเล่มเราอ่านบึกจีนกับเอ่อมิตรไมตรีอ่ะที่มันเห็นไหมมันมีสองชื่อใช่ป่ะแต่ที่เราพูดอันเต้ที่รักอ่ะการ์ตูนน้อยกระซิบรักใช่ป่ะ
เออเนอะ ฮ่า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 
เพราะมันมีสองคือเมื่อก่อนมันไม่มีลิขสิทธิ์สองค่ายมันทำเรื่องเดียวกันได้
อ๋อ
เออมันก็เลยเนี่ยมีสองชื่อมีชื่อไทยสองชื่อ
โอ้โห
เออบงกฎก็มีของเขานะไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่นี่เองอืม
อ่านั่นแหละก็เจ็ดสิบปี Ribbon ก็แล้วก็ถือว่าเบื้องต้นแล้วกันถ้าเกิดมันมีเจ็ดสิบปีนากาโยชิมันมีเจ็ดสิบปีฮานาโตยูเมะก็อาจจะมาพูดอีกก็ได้
อืมอืม
ไหนๆพอดีเห็น มาจินจังถ่ายรูปก็มาคิดถึงว่าเออมันเราก็เคยอ่านอะไรพวกนี้มานะ
โอ้โห
ก็มาเล่าเลยเลยมาเล่าแบบพล็อตการ์ตูนตาหวานเมื่อก่อนให้ฟังดีกว่าว่าเออตลอดเจ็ดสิบปีมามีพัฒนาการเรื่องพล็อตเรื่องลายเส้นอะไรยังไงบ้างกับในอนิเมะนะครับผมนี่ก็คือเจ็ดสิบปี Ribbon หัวนิตยสารการ์ตูนตาหวานที่โด่งดังอันหนึ่งของญี่ปุ่นครับผม
ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
อ่า โอเค